สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ เบสลี่ Family เลยครับกับการอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยกับประจำทุกวันเลยครับโดยก่อนอื่นครับต้องขอความร่วมมือคุณผู้ชมอยู่ทุกวันอยู่แล้วครับช่วยกันกดติดตามให้กันหน่อยครับกับสามช่องทางหลักของ เบสลี่ Family เลยครับเพื่อที่จะติดตามข่าวสารวงการฟุตบอลไทยเป็นประจำทุกวันเลยครับเอาเป็นว่าไม่เสียเวลาครับเรามาเริ่มต้นประเด็นข่าวสารแรกกันก่อนครับกับประเด็นของทางด้านอุทัยธานี เอฟซี ครับเริ่มฤดูกาลหน้าก็มีข่าวสารกันแล้วเลยครับโดยทางฝั่งของอุทัยธานี เอฟซี นั้นครับล่าสุดได้มีการอัปเดตข่าวออกมาเลยครับว่ากลายเป็นทีมเต็งครับที่จะได้ตัวทางฝั่งของโค้ชอ้นรังสรรค์เลยครับอดีตกุนซือของการท่าเรือ เอฟซี ไปคุมทัพในศึกรีโวไทยลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ด้วยกันเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านอุทัยธานี เอฟซี นั้นครับภายใต้การคุมทีมของโค้ชคนปัจจุบันครับอย่างมิโรสโจซิกเลยครับผลงานไม่ดีนักเลยครับหลังจากห้าเกมหลังสุดในลีกสามารถเก็บชัยชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเลยครับที่เหลือแบ่งเป็นเสมอสองแพ้ไปสองนัดทำให้อันดับตารางบนคะแนนครับอยู่อันดับที่แปดของตารางมีสามสิบสามคะแนนครับซึ่งห่างจากโซนตกชั้นเพียงแค่แปดคะแนนซึ่งก็ถือว่าปลอดภัยแล้วแหละครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับล่าสุดเลยครับได้มีการรับรายงานข่าวสารออกมาเลยครับว่าทางฝั่งของทีมอุทัยนั้นครับได้เจรจาที่จะดึงทางฝั่งของโค้ชอ้นรังสรรค์เวชโชคเข้าไปคุมทีมแต่จะเข้ามาช่วยทีมในฤดูกาลหน้าหรือซีซั่น สองพันยี่สิบห้า ซึ่งตอนนี้ครับทางฝั่งของทัพอุทัยนั้นครับก็ถือเป็นทีมเต็งเลยครับที่จะได้กุนซือคนนี้เข้าไปคุมทีมข้างสนามนั่นเองเลยครับแต่ซึ่งอย่างไรก็ตามครับพอเข้าไปดูในคอมเมนต์ของแฟนคลับของทางด้านอุทัยเลยครับหลายคนก็บอกเลยครับว่าทางฝั่งของทางด้านมิโรโจซิกน่าจะคุมทีมดีมากกว่าในฤดูกาลหน้าหลายคนก็ไม่ค่อยยินดีด้วยเลยครับกับการที่โค้ชอ้นเข้ามาคุมทีมเลยครับซึ่งอยากให้สโมสรคิดได้ดีเลยครับซึ่งก็มีหลายคอมเมนต์เลยครับว่าทางฝั่งของมิโรสนี่คือของดีเลยเลยครับแต่ขอกลับเข้าไปทบทวนอีกครั้งนั่นเองเลยครับโอ้โหต้องมี แต่ฝั่งทั้งสองฝ่ายเลยครับก็ต้องติดตามกันต่อไปเลยครับว่าทางฝั่งของทัพอุทัยจะเอายังไงกันต่อในฤดูกาลหน้าเลยครับประเด็นข่าวสารที่สองครับเราต่อเลยครับก่อนที่จะไปชมเกมศึกของ FIFA Day ในช่วงเย็นวันนี้เลยครับติดตามกันได้ดีเลยครับพบกับทีมชาติอัฟกานิสถานเลยครับเรามากันที่ความพร้อมของทางด้านกุนซือใหญ่กันซะก่อนครับอย่างทางด้านอิชิครับออกมาเปิดใจเลยครับว่าหวังทีมนั้นครับที่จะแข็งแกร่งขึ้นระดับเอเชียครับพร้อมกับออกมาเปิดว่าต้องสรรหานักเตะเจนใหม่ครับเข้ามาเปลี่ยนแปลงรุ่นนี้เลยครับเพื่อที่จะเป็นเป้าหมายไปลุยฟุตบอลโลกในครั้งหน้าเลยครับโดยทางฝั่งของอิชินั้นครับล่าสุดเลยครับได้ออกมาแถลงข่าวความพร้อมกับผู้สื่อข่าวที่ได้มาทำข่าวหลายคนเลยเลยครับโดยทางฝั่งของอิชิก็ได้ออกมาบอกเลยครับว่าเกมแรกเราจะได้อุ่นลงอุ่นเครื่องและเกมที่สองเป็นเกมที่เราจะต้องพบกับศรีลังกาเราต้องการที่หนึ่งของสายครับเพราะมีแค่ทีมเดียวในกลุ่มที่จะได้ไปเล่นในเอเชียนคัพรอบสุดท้ายเราต้องเก็บสามแต้มมาได้ในเกมที่จะพบกับศรีลังกาเรื่องแบ็กซ้ายในทีมครับผมคิดว่าแบ็กซ้ายธรรมชาติในความคิดของผมหลังจากที่ผมได้มาดูหลายคนมีความสามารถเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายได้นั่นคือวิธีคิดของผมที่เรียกมาใหม่ผมคิดเลยครับว่าเขาสามารถเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายตามที่เราต้องการก่อนหน้านี้ครับมีผู้เล่นในตำแหน่งที่เราเรียกมามีอาการบาดเจ็บแต่คนที่เข้ามาใหม่ก็สามารถเล่นแบ็กซ้ายได้จากที่ผมติดตามการเล่นของแต่ละคนมา ผมคิดเลยครับว่าชนาธิปเป็นนักเตะที่สุดยอดในเรื่องของความเป็นผู้นำเช่นเดียวกับสุภโชคเวลามาทีมชาติทุกคนจะตั้งใจและแสดงออกถึงจุดนี้ผมคิดว่าเป็นคำพูดที่ดีในการคุยกับนักเตะและผู้ร่วมทีมให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการฝึกซ้อมและการทำงานหนักในความรู้สึกของผมครับหลังจากที่ไม่ได้ไปลุยฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก แน่นอนเลยครับว่าขั้นตอนต่อไปที่ไกลที่สุดก็คือการไปเล่นรอบสุดท้ายเอเชียนคัพเราจะมีการเปลี่ยนแปลงเจเนอเรชันใหม่ของนักเตะด้วยเราต้องหาสร้างสรรค์นักเตะใหม่เข้ามาเปลี่ยนแปลงรุ่นในรอบต่อไปของฟุตบอลโลกนี่เป็นวิธีคิดของผมเราต้องการครับแข็งแกร่งเป็นทีมระดับเอเชียนั่นคือการคาดการณ์และการวางแผนของผมนั่นเองนะครับส่วนในขณะทางฝั่งของสุภโชคเลยครับก็ได้ออกมาบอกเช่นเดียวกันเลยครับว่าส่วนตัวครับคิดว่าเรามีจุดแข็งหลายแบบไม่ใช่แค่เกมรุกทั้งหมดแต่เกมรับของพวกเราครับพยายามทำให้เป็นจุดแข็งเช่นกันเกมกับอัฟกานิสถานครับผมคิดเลยครับว่าเราน่าจะได้ลองหลายอย่างแบบที่โค้ชต้องการอาจจะได้นำวิธีการเล่นในเกมรับอัฟกานิสถานมาใช้ในเกมพบกับศรีลังกาซึ่งเป็นเกมสำคัญที่เราต้องเก็บสามแต้มมาได้การเล่นในเจลีกครับมีหลายปัจจัยจะพูดทั้งหมดคงยากหลักๆหลายคนไปในฐานะนักเตะยืมตัวเราอาจจะต้องพิสูจน์ตัวเองมากกว่าคนอื่นในสนามเราอาจจะเป็นรองเขาส่วนใหญ่แต่ก็ไม่ได้มากแต่หลายอย่างครับต้องตามเขาให้ทันต้องพิสูจน์ตัวเองทั้งข้างในและนอกสนามอย่างที่บอกเลยครับมีหลายปัจจัยพอเราไม่ได้ลงเล่นครับเขาอาจจะคิดไปในหลายทางเลยครับทำให้เราเครียดได้หลักๆเลยก็คือเรื่องสภาพจิตใจคิดว่าอาจจะต้องใช้มากกว่าปกติไปแล้วก็ไม่สามารถยอมแพ้ได้ถ้าหกเดือนแรกไปได้ครับผมคิดว่านักเตะไทยหลายคนที่ผมเห็นมีศักยภาพสามารถเล่นได้แต่มันอาจจะยากในช่วงแรกที่เราต้องพิสูจน์ให้โค้ชสตาฟและเพื่อนร่วมทีมเห็นว่าเรามีความสามารถมากพอฝากแฟนบอลชาวไทยทุกคนเลยครับอยากให้เข้ามาเชียร์ในสนามกันเยอะๆเลยครับหรือดูอยู่ที่บ้านก็ตามมาเป็นฝังกำลังใจเลยครับให้กับทีมชาติไทยชุดนี้ครับเราจะพยายามทำให้ดีที่สุดครับในสองเกมที่เราจะต้องลงเล่นทั้งเกมอุ่นเครื่องและกับเกมกับศรีลังกาที่จะพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ทั้งสองเกมเพื่อโอกาสในการลุ้นเข้ารอบเป็นที่หนึ่งในรอบคัดเลือกฝากเป็นกำลังใจครับให้กับทีมชาติไทยกันด้วยนะครับซึ่งก็ต้องย้ำกันอีกครั้งเลยครับสำหรับทีมชาติไทยครับจะพบกับอัฟกานิสถานก่อนเลยครับก็ในวันพรุ่งนี้เลยครับเวลาสองทุ่มที่สนามราชมังนั่นเองเลยครับและอย่างไรก็ตามครับเท่านั้นยังไม่พอเลยครับอีกประเด็นเลยครับทางฝั่งของชนาธิปเลยครับหรือกัปตันเจครับได้ออกมากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมของทางด้านช้างศึกเลยครับว่าอย่าพยายามเป็นผู้แพ้นั่นเองนะครับโดยทางฝั่งของทางด้านชนาธิปนั้นครับก็ได้ออกมาบอกก่อนเกมเลยครับโดยขอพูดสั้นๆเลยครับว่าขอพูดแบบซีเรียสนิดหนึ่งเวลาตอนซ้อมไม่ว่าจะได้ลงเล่นหรือไม่ได้ลงอย่าพยายามเป็นผู้แพ้พยายามเป็นผู้ชนะตั้งแต่ตอนซ้อมถ้าเราเสียประตูง่ายในตอนซ้อมเวลาเราแข่งเราก็เสียประตูง่ายพยายามที่จะโฟกัสกันหน่อยนั่นเองเลยครับโอ้โหถือว่าพูดแบบสั้นๆได้ใจพี่น้องของทางด้านแฟนบอลชาวไทยเหลือเกินเลยครับสำหรับทางฝั่งของชนาธิป สรงกระสินธ์นั่นเองเลยครับอีกสองประเด็นปิดท้ายครับขอไปปิดท้ายที่ทางฝั่งของทางด้านซิวามแม็กเซลกันหน่อยครับอย่างทางฝั่งของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับเตรียมที่จะปล่อยทางฝั่งของทางด้านซิวาแม็กเซลเลยครับเข้ามาสมทบช้างศึก ยู สิบเจ็ด ปีในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้เลยครับหรือทางฝั่งของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นครับสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับได้ส่งหนังสือแจ้งสมาคมเลยครับว่าจะปล่อยทางฝั่งของซิวาแม็กเซลเข้ามาสมทบกับทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีเลยครับในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้หลังจบการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนรายการใหญ่ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้เลยครับหรือซึ่งล่าสุดเลยครับทางฝั่งของเจเด็ดวีลาบนั้นครับกุนซือของทางด้านทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ปีเลยครับรับทราบเป็นทีมเลยครับและจะให้ซิวาแม็กเซลครับบินเข้าไปตามสมทบทีมชาติไทยครับก่อนที่จะประเดิมพบกับอุซเบกิสถานครับในศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายครับในวันที่ สาม เมษายนเป็นเกมแรกนั่นเองเลยครับซึ่งโดยสับทางฝั่งของซิวาแม็กเซลนั้นครับก็เป็นหนึ่งเลยครับในกำลังหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เตรียมเข้าร่วมรายการแข่งขันใหญ่เลยครับในรายการของเยาวชนที่จะพบกับทีมยักษ์ใหญ่เลยครับอาทิเช่นเรอัลมาดริดและบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับข่าวสารต่อไปครับเราตอนที่ทางฝั่งของโจ้แจ๋วสุวิทย์ไปพรมราชกันหน่อยครับออกมาตัดพ้อเลยครับหลังโดนวิจารณ์ไปแข่งขันบอลเดินสายนั่นเองครับโดยสำหรับทางฝั่งของสุวิทย์ไปพรมราชนั้นครับเบ็กซ้ายของทางด้านขอนแก่นมอดีแดง เอฟซี ได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นที่ตนเองครับได้เข้าร่วมการแข่งขันแข่งขันบอลเดินสายเลยครับจนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักโดยเหตุการณ์ดังกล่าวครับเกิดขึ้นเมื่อมีคลิปของทางด้านโจ้แจ๋วเลยครับไปเข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลเดินสายทั้งที่วันแข่งขันดังกล่าวครับต้นสังกัดอย่างทางฝั่งของขอนแก่นมอดีแดงเลยครับมีโปรแกรมการแข่งขันเช่นกันในช่วงเย็นเลยครับซึ่งโดยล่าสุดเลยครับทางฝั่งของเจ้าตัวนั้นครับก็ได้ออกมาโพสต์เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเลยครับว่าเตะทลีกก็หาว่าฝีมือบ่ถึงเตะที่สองก็หาว่ามีแต่โซเชียลเตะที่สามก็หาว่าหมดสภาพเตะเดินสายก็หาว่าผิดกฎเขาก็เลยสิได้ไปเตะฝุ่นอยู่บ้านเกิดแตกกับกูแท้หนอโอ้โหถ้าให้ผมพูดอีสานก็คงจะพูดยากเลยครับโอ้โหนี่เลยครับก็คือข้อความที่ทางฝั่งของจุ้ยแจ๋สวิตไปพรมราชออกมาตัดพ้อกับตัวเองครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ